เจอเวียนะอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Chaos นะครับแล้ววันนี้ ผมจะมา เล่นแบบนี้อีกแล้ว ก็ที่จริงไอ้ map ที่แล้วไอ้ map ที่ผมว่าผมจะอัดน่ะ อัดไปแล้วมัน คือแม่งอัดไป19 นาทีแล้ว ผมก็ฟาร์มไป จนเพิ่งมารู้ตัวว่า กดเกิดไปที่คลิปที่ ผม เพิ่งอัดไปแล้วก็ไปดูว่าไอ้น้องแม่ง ไอพี่ชาย แม่งลงไม่ได้ ลงไม่ได้คือคลิปมันหายอ่ะมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรของมันก็ไม่รู้ตัวที่ ไอที่ผมเอาไว้อัดคลิปมัน แล้วมันก็ไม่รู้ก็อยู่ดีๆมันก็ ที่อัดไป19 นาทีหายหมดเลย เป็นคนอื่นถ่ายต่อใช่ไหมเป็นผมออก <laughs> เลยไม่อยู่อะ มาไปฟาร์มแบบอื่นก็ได้วะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็ อัดเองแหละวันนี้ก็เอาเป็นคลิปพิเศษก่อนแล้วกันปลอบใจปลอบใจ พรุ่งนี้ก็นั่นแหละ19 นาที บางทีก็จะไม่ถึง แม่งก็วันนี้แบบมันอัปเดตอะแถมตัวละคร เก่าที่ราคาที่มันเป็นอีเวนต์200,000อะ ตอนแรกมัน ก็พอหาได้อะพอหาง่ายๆอะแต่ว่ามันไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่เพราะตังค์ผมเหลือ400,000เนี่ย พอหลังจากมันหมด อายุมันปุ๊บโอ้โหเพิ่มอะไรมาปาร์ตี้เอเซน almighty ที่มันเป็น FALLEN RULER เนี่ยอันเนี้ย แล้วก็ไอ้กริช แล้วก็ แค่นี้แหละมันเพิ่มมาแค่3อย่างนะก็แต่ละอันก็ ส้นทั้งนั้นนะ ก็บาทาทั้งนั้นเลย <laughs> ก็ โดยเฉพาะไอ้ almighty เนี่ย <laughs> ตาย <laughs> หาแทบเป็นเด็บตายอะ แลกด้วยชีวิตของเองอะ เพื่อที่จะได้อันเดียวโอเคเริ่มเลย ไออัปเดตนี้มันก็ rework แต่โทรใหม่อะนะไอโทรเก่าอะนะ อย่างเช่นไอตัวเนี้ย rework มาเพิ่มมา2 skill แล้วก็ rework ทุก skill เลย ที่จริงก็เกือบทุก skill แหละแต่ก็นั่นแหละ ไอ skill นี้มัน rework ไปแล้วไง skill 3อ่ะก็นี่ เปลี่ยนวิธีการหาโทเกะกับเทลกายนะส่วนไอตัวจากขวดเลือดไอขวดกดมันก็โดน rework เหมือนกันนะแต่หุ่นยนต์ไม่โดน โดนแค่พี่ชายโดนกดกินกัด เอาฮะ แล้วก็ได้ซากุนะมาด้วยวันนี้ก็นั่นแหละไอ้น้องเดี๋ยวเวลาละ ก็เอาอย่างแรกเลยไอ้ตัวนี้ ไม่รู้ว่าหน้าตาเปลี่ยนไปเปล่าเพราะตอนเช้าเห็นมัน rework ก็แบบโอ้ยซูโนะ <laughs> combo โกงนะไอตัวเนี้ย skill แรกหมัดนะ damage มันแบบ โห combo อ่ะ <laughs> การต่อยปกติของมันจะแบบว่า damage 1,250 นะ แต่ว่าถ้าเราต่อยไปครบ3ครั้งมาสุดท้ายของมันจะเป็น 2,000 นะ ก็จะติด knockback ด้วย ต่อยแม่ง ต่อไปก็ Galactic Storm Storm โดนตัวเดียวนะ ไม่เป็นหมู่ แต่ว่า cooldown ก็นั่นแหละ cooldown 2ถามว่าโกงไหมเอาก็ไม่รู้เหมือนกันก็ damage มันก็แรง สามารถโดน damage ติดกัน2ครั้งได้เนี่ยแถมยังโดน knockback อีกนะ เมื่อก่อนมันไม่โดน หรือเปล่าวะ ลืมละ เดี๋ยวไปก็ Galactic Blade Beatdown การต่อยหมัดแรกมันจะเป็น damage 75หมัดแล้วก็ต่อยไปเรื่อยจะกลายเป็น damage 250รวมกันไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แม่ง นับไม่ทันใครนับทันก็ช่วยบอกผมทีนะ ถ้าเก่งต่อไป Galactic Slam skill ใหม่โอ้โห Slam Dunk <laughs> damage โดนไป ที่โดนทุ่มไปหัวแตกประมาณ <laughs> damage 5,000นะ โดนไอ ที่แอนิเมชันไอที่ skill มันเหมือนกับไอการกระทืบพื้นเนี่ย ก็ damage โดนไป 1,000 นะ แต่ถ้าโดน2ครั้งก็ 2,000 นะ ก็ ถ้ารวมกันก็ damage 7,000 6,000 ถึง 7,000 กว่า ก็โกงอยู่แหละ skill ในนะไอที่สวยโดดมาแล้วก็ทุบใส่เลย damage โดนไปไม่เท่าไหร่ประมาณ 6,000 นะ แต่ว่ามันโดนเป็นหมู่นะ ก็เป็น LE อ่ะว้า ทุบเลย เป็นการดึงดู damage 6,000 นะ ก็โกง อ้าว 3,000 นี่หว่ากูโดนหลอก อ้าวมือผู้พี่ก็โดนหลอก อ้าวผู้คุณก็โดนหลอก อ้าวโดนหลอกหมดเลย อ้าวโดนหลอก ไอ้ skill นี้สามารถ combo กับ skill นี้ได้ เอื้อย แล้วก็ พอมันอยู่นิ่งแบบนี้เราก็ทุบมันได้อีกครั้งหนึ่งก็3 skill combo มันๆนะ โดนทีนี่แทบจุกแทบตายอ่ะ <laughs> จุกแทบตายบอกเลย บอกเลยว่าจุกแทบตายอ่ะกระเด็นเลยอ่ะคือกอ คุณก็เห็นแล้วใช่ไหม damage มันแรงมากเลย ก็อยากบอกเอาไว้ว่าใครที่มีไอตัวเนี้ย ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะ มาถึงคนที่จะไปสู้ด้วยอ่ะ <laughs> คนที่จะไปสู้กับคนที่มีตัวเนี้ยโอ้โห ยอมแพ้เหรอพี่ เป็นผมผมก็ออกเกม <laughs> ก็โกงอ่ะโกง โกงอยู่นะ ก็ตัวต่อไป ซากุนะ เพิ่งได้มาหมาดๆเลย สุดโหด skill แรก combat ซาคุนะหาได้จากการอันนี้นะ อะไรวะ หาได้จากการกินนิ้วซาคุนะกับยูจิ ยูจิก็หาได้จากขวดน้ำกรด กินไปได้ฮิปโป <laughs> เอาขวด คำสาป ขวดคำสาปมากินกับฮิปโปต่อก็ได้เป็นยูจินะ แล้วก็เอานิ้วซาคุนะจากกล่อง dark มา ก็ดี เย่ skill แรก ต่อย3ครั้งแล้วก็หมุนเตะ ต่อย3ครั้งเป็น damage 75 แล้วก็หมุนเตะ damage 1,250 โกง ไม่รู้อะไม่โกงหรอกมั้ง skill ตัด จะตัดเป็นอย่างนี้ damage ครั้งละ 350 โดนทีละ 350 เอ้ย 320 ก็มันก็จะเป็นแนวแบบเนี้ย แล้วก็มันก็จะปั่นไปถึงโดนตัวนี้ คือมันก็ cooldown 2วิอ่ะ ต่อไปเฉือน ก็เป็นการแบบเฉือน damage 2,000นะ ชี้ เอาไปแล้วพี่ เรียบร้อย เป็นบุรุษเสาหินไปแล้ว ต่อไปฟูกา โห เอฟเฟกต์ระดับ HD ผมนี่เปิดความโหดเลย ความแหลกคุณตี้ โห เอฟเฟกต์โหดเกินจนไม่เห็นเอฟเฟกต์กันเลยทีเดียว โห ผมนี่ปิดเลย โหย อันนี้มันปิดเสียง ปิดให้เหลือ2ก็แล้วกัน ขอดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ อ้าว ไม่มีอะไรหรอกไอ้นะ แค่มีข้าวมาเฉยๆพอดีผมแม่งหิวอ่ะ ข้าวก็เลยมาเลยเห็นไหมแม่งสุดโหดไม่เกี่ยวแล้ว ต่อไปไฟฟูกาเอ้ย โห กระสุนหมุนช้าขนาดนี้ <laughs> ยิงไกลๆนี่ไม่โดนเลยนะเนี่ย โห อย่าเอาไปยิงไกลๆเออเอาแบบยิงแม่งใกล้ๆเลย <laughs> ดูความเร็วดิไอพี่ชายโอ้โหอาจจะถึงตัวเนี่ย โอ้แต่ว่าเท่ดีเอฟเฟกต์ แรง แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิค reverse curse เทคนิค ใส่เวทย้อนกลับ ไม่เอ้ยด่า ฮิวที่เรา3,000 3,000มั้ง ไม่รู้อ่ะ ผมมั่ว ขอโทษแล้วกันน่ะ <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เอาใหม่ 2,500 2,500 ฮิว2,500ก็เกอยู่อะ ยิงแบบไกลๆ โอ้โห เอฟเฟกต์ก็ประมาณเนี้ย damage เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดู เอ้า ปั่นประกลับไปพี่ เอา ไม่ต้องกลับแล้วมั้ง เอา เสร็จกลับได้อีก มีใครเนี่ย วูกะอันนี้โคตรเท่ damage 5,000กลางอาณาเขต ไหนว่าอาณาเขตพี่น้องโอ้ย มาเป็นตัวเลยสุดยอดโอ้โหโคตรก๊อปอ่ะ อันนี้ทำเองวะพี่ ทำไมรู้สึกเหมือนเอาของใครมาใช้อ่ะ โห damage 250ไม่รู้เลยอ่ะพี่ทำไมอ่ะโหอาณาเขต20 cooldown 20กูฮิวเลือดเลย cooldown 15วิ cooldown กี่วิไม่รู้ที่รู้แม่งฟิน โอ้แต่อาณาเขตแม่งไม่เท่เลยอะอะไรอะพี่ โอ้โหไอพี่ อึดอาดจังวะพี่ damage มันโดนไม่ค่อยแรงเลยว่ะ กูใช้ฟูกะยังคุ้มกว่าคิดดูแล้วกันพี่ชาย ว้า มันไม่แค่ damage เสริมหรอวะ กู drop ได้ไหม drop skill ทิ้งก็ มีเท่านี้แหละทุกคน ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายพรุ่งนี้ก็เจอกัน แล้วก็ข้าวก็มาแล้วไหนๆก็แล้วโหกินเลย ก็มีแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย